สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมอยากเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ร่วมสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Director Silapachai โดยกดปุ่มสีเขียวข้างล่างนี้ครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอน เพื่อร่วมสนุกและสร้างเครดิตให้กับช่อง Director Silapachai ครับ วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอครับ บทสรุปการเมืองไทย ส้ม เป้าหมายของพรรคคือล้มล้างสถาบันแยกการปกครองและลดทอนอำนาจของกองทัพ เพื่อไทยเป้าหมายคือปกป้องตระกูลชินวัตร ภูมิใจไทยเป้าหมายคือปกป้องตระกูลชิดชอบและรักษาผลประโยชน์ของชิโนไทย ปชป.ประชาธิปัตย์ไม่มีเป้าหมายมีแต่เข้ามาสร้างปัญหาให้ประเทศชาติมีความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอด กล้าทำศูนย์รวมประวัติอาชญากรรมระดับชาติ รวมไทยสร้างชาติรวมคนเก่งฉลาดแต่คิดช้าไม่มีอำนาจไร้วาสนา พลังประชารัฐศูนย์รวมของเหลือเดนที่ไม่มีใครอยากได้ นอกนั้นคือพรรคสาขาย่อยของพรรคใหญ่ไร้จุดยืนตามคำสั่งนายอย่างเดียว คนไทยก็อืดทนอยู่กับการเมืองห่วยๆแบบนี้กันมาได้ ส่วนเรื่องของแม่ทัพกุ้ง ผมจะช่วยขยับหมากให้อีกหนึ่งกระดานเพื่อช่วยเหลือแม่ทัพกุ้งก็แล้วกัน ในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นที่สันติอโศกคนที่ถามก็คือปองอัญชลีและคนที่โดนหนักคือแม่ทัพกุ้ง เรื่องเกิดที่ฐานทัพพันธมิตรคนจุดประเด็นคือกลุ่มที่ต้องการดิสเครดิตกองทัพ งั้นก็ให้ลุงสนธิไปจัดการปัญหากับพรรคส้มกันเอง เพราะมีคนวางแผนยิงปืนนัดเดียวได้นกทั้งฝูง 1. จังหวะมันพอดิบพอดีที่พรรคเพื่อไทยเข้าเยือนลุงสนธิ 2. พันธมิตรกำลังสนับสนุนพรรคเพื่อไทย 3. มีการใช้คำถามของอัญชลีเดินเกมปลุกกระแสเพื่อให้ตรวจสอบกองทัพ ผลก็คือมีสาวกมากมายของกลุ่มพันธมิตรออกมาโจมตีลุงตู่และกองทัพแทนคนเดินเกมแต่ไม่กล้าโจมตีภูมิธรรมพรรคเพื่อไทยเพราะเห็นว่าเพื่อไทยกับพันธมิตรกำลังจูบปากกันหวานชื่นและหากคาดการไม่ผิดเมื่อเรื่องถึงกรรมาธิการทหารหากมีการพาดพิงถึงภูมิธรรมเพื่อไทยกับพันธมิตรจะต้องบาดเจ็บหนัก แต่หากพาดพิงไปถึงแม่ทัพของกองทัพกองทัพก็จะบาดเจ็บสาหัสหนักแทน การหวังผลคนเดินเกมคงคาดการณ์ว่า ไม่ว่าผลจะออกหน้าไหนกองทัพไทยพรรคเพื่อไทยพันธมิตรก็ต้องกลายเป็นศัตรูต่อกัน สุดท้ายก็จะสามารถดึงมวลชนออกจากกองทัพได้ในที่สุด กองทัพและกลาโหมต้องขยับหมากด้วยการจัดการกับเขมรแบบเด็ดขาด เพื่อเรียกมวลชนที่ยืนอยู่ข้างกองทัพกลับคืนมา และเกิดความเชื่อมั่นกลับคืนมาเหมือนเดิม นอกจากจะได้ใจมวลชนทุกฝ่ายแล้วก็ถึงเวลาที่กองทัพจะรุกคาดกลับด้วยการใช้สถานการณ์นี้ประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศและจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติขึ้นมาบริหารประเทศแทน นอกจากทำให้พรรคส้มสูญพันธุ์แล้วยังทำให้ระบบการเมืองเดิมๆหายสาบสูญไปจากประเทศไทยได้ด้วย เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศจะออกมาสนับสนุนอย่างแน่นอน และทำไมถึงดูกันไม่ออกแม่ทัพกุ้งถูกเชิญไปพูดหลายที่และพูดซ้ำๆเรื่องเดิมหลายครั้งแต่ไม่มีใครถามเรื่องใครเป็นคนสั่งให้ท่านแม่ทัพหยุดยิง แต่คราวนี้แม่ทัพกุ้งถูกหลอกให้ไปเชือดในฐานทัพใหญ่ของกลุ่มพันธมิตร คำถามแบบนี้มันจึงเกิดขึ้นในทันทีและมีการกระพือข่าวในทันทีตามมาจากเกมที่เคยใช้จนชิน ชนวนเหตุอย่าลืมว่าแม่ทัพกุ้งคือสายทหารอาชีพและเป็นสายทหารที่การเมืองมองว่าคือกลุ่มอนุรักษ์เก่า และพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ก็คืออดีตนายทหารคนสนิทของลุงตู่ การเมืองพวกนี้มองว่าลุงตู่คือผู้กุมอำนาจตัวจริงของสายอนุรักษ์เก่า ปัญหาคือพรรคการเมืองไหนที่เป็นศัตรูแบบชัดเจนกับฝ่ายอนุรักษ์เก่าการหลอกแม่ทัพกุ้งมาเชือดในรังฐานใหญ่ของกลุ่มพันธมิตรใครที่ได้ผลประโยชน์ที่สุดและใครคือแพะรับบาปในเกมอัปยศนี้ ภาพที่เห็นบิ๊กเล็กฉุนเฉียวใส่แม่ทัพกุ้งก็เข้าตามเกมในทันทีและส่งผลต่อกองทัพไปแบบเต็มๆกองทัพต้องแก้เกมด้วยการบุกถล่มเขมรให้ราบคาบและประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศและจัดตั้งรัฐบาลชั่วคราวขึ้นมาปกครองประเทศแบบไม่มีกำหนดจนกว่าประชาชนจะหาหนทางเลือกตั้งแบบใหม่ที่สามารถลดอำนาจและอิทธิพลของนักการเมืองลงให้ได้เสียก่อน แบบนี้แผนที่วางไว้ของกลุ่มมาเฟียและพวกผลประโยชน์ทางการเมืองทั้งหมดก็จะพากันล่มสลายลง รีบจัดเลยครับก่อนจะเกิดสามก๊กทางการเมืองขึ้นในประเทศไทย และสุดท้ายแล้วหมากกระดานทั้งหมดจะไปอยู่ที่สองคนนี้กับคำถามว่าใครเป็นคนสั่งให้แม่ทัพกุ้งหยุดยิง 1. ตัดกำลังแม่ทัพกุ้งและลุงตู่เพื่อเรียกฐานเด็กและเยาวชนกลับคืนมาต่อการเสริมสร้างปลุกจิตสำนึกให้เด็กและเยาวชนหันมารักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ 2. อย่างน้อยการยิงกระสุนนัดนี้ออกไปก็ช่วยทำลายความมั่นใจของแม่ทัพกุ้งให้หดหายไปเยอะ แถมยังสร้างความคลางแคลงใจต่อลุงตู่เพิ่มขึ้นได้อีก 3. ลดกระแสความชื่นชมกองทัพลงของประชาชน 4. บ่อนทำลายกองทัพลงไม่ให้มีอำนาจอยู่เหนือนักการเมือง พันธมิตรเข้ามาขอความชัดเจนใน Facebook ของผมเพียบเลย ผมตอบไปสั้นๆว่า พวกคุณเป็นคนดีนะ รักชาติรักบ้านเมืองด้วยความสุจริตใจ แต่พวกคุณอาจถูกนำมากลายเป็นเหยื่ออีกครั้งก็ได้ ตอบได้แค่นี้ล่ะ ไปคิดกันเอาเอง เดชา นฤนาถ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ จากเพจ Facebook ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอเป็นประจำ สวัสดีครับ
ช่อง Director Silapachai ให้ความสุขกับทุกๆคน